นิทานเรื่องลูกหมู3ตัวกับหมาป่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วครับ มีลูกหมู3ตัว3พี่น้องเนี่ย พี่ใหญ่เป็นหมูใจร้อน มีนิสัยชอบทำอะไรเร็วๆนะครับ เลยสร้างบ้านด้วยฟาง น้องรองเนี่ย มีนิสัยที่ไม่ชอบความยุ่งยากก็เลยเลือกสร้างบ้านด้วยไม้ที่มันหาได้ง่าย ส่วนน้องเล็กเป็นหมูที่ขยันและอดทน เขาสร้างบ้านด้วยอิฐแต่ละก้อนด้วยความประณีตนะครับ วันหนึ่งเนี่ยมีหมาป่าเข้ามา ถึงบ้านของพี่ใหญ่ หมาป่ามันขู่ว่า ฮึม เดี๋ยวฉันจะเป่าบ้านเจ้าให้พังเลย แล้วมันก็สูดลมเฮือกใหญ่ แล้วก็เป่าลมไปที่บ้านของหมูพี่ใหญ่นะครับ จนบ้านฟางเนี่ยปลิวว่อนไปกับลม หมูพี่ใหญ่รีบวิ่งหนีไปซ่อนตัวที่บ้านไม้ของน้องรอง หมาป่าก็วิ่งตามไปนะครับ ไปถึงบ้านของน้องรอง แล้วก็ขู่เหมือนกัน ฮึม ฉันจะเป่าบ้านเจ้าให้พัง จากนั้นมันก็สูดลมเฮือกใหญ่แล้วก็เป่าบ้าน ของน้องรองเนี่ย บ้านของน้องรองเนี่ยก็พังคลื่นลงมาเลยนะครับ ทั้งสองตัวเนี่ยทั้งหมูพี่ใหญ่แล้วก็หมูรองเนี่ย ก็เลยรีบหนีไปที่บ้านของน้องเล็ก หมาป่าตามมาถึงบ้าน อิฐของน้องเล็ก มันก็ทำเสียงขู่เหมือนกันว่า ฮึม ฉันจะเป่าบ้านเจ้าให้พังเลย คราวนี้ครับมันเป่าเท่าไหร่ก็ไม่พังบ้าน อิฐของน้องเล็กเนี่ยแข็งแรงมาก หมาป่าโมโหมากจึงคิดวิธี ที่จะขึ้นไปบนปล่องไฟแล้วก็ลงไปในบ้าน แต่ว่าลูกหมูเนี่ยก็สังเกตเห็นนะครับว่าหมาป่าเนี่ยกำลังจะปีนมาทางปล่องไฟ จึงไปจุดไฟต้มน้ำให้เดือดไว้นะครับ หมาป่าโดดลงมาปุ๊บตกลงมาในหม้อน้ำเดือดๆนะครับ จึงร้องด้วยความเจ็บปวดแล้วก็รีบเพ่นไปในป่าเลยนะครับ จึงทำให้หลังจากนั้นนะครับ ลูกหมู3ตัวเนี่ยก็อยู่อย่างมีความสุขในบ้านอิฐที่แข็งแรง และปลอดภัยนะครับ ส่วนหมาป่าก็ไม่กลับมาอีกเลยนะครับ